สองแก้วเอาไปสองแก้ว
พี่นาทีถึงกับเบรกละ
ร้อนทำไม
น่ากินมาก
รออ่ะ อ่ายังไม่รู้อยู่แม่
พี่นวัดพี่นวัดปลาหมึกปลาหมึกอร่อยนะพี่นวัด
นี่เนี่ยลุงจิมเรียกมาหลายรอบ
ผมมาเรียกเรียกลุงหลายรอบแล้ว
ทำเป็นสองแก้วก็ได้ครับ
เอโออยู่ไหนเนาะโออยู่ไหนโอ
โอ้ไปแล้ว
โอ้ยโทรบอกโอมา
แฟนเขากำลังแฟนเขายืนย่างอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่ให้มาดูปลาหมึก
ฮะลูกชายใคร น้องชาย
เฮ้ย เฮ้ย กำลังหานางเอกเอ็มดี
ได้แล้ว
ได้เลย เบอร์สาม เหรอ
เออเบอร์สาม ห่างหัวข้อแล้วห่างหัวข้อแล้ว ห่างหัวข้อมันจะฆ่าค่อยแล้วดิ
มาเจอ นางเอกเอ็มวีอีกแล้ว
แม่ค้าตาดีเลยแวะ
อะไรนะพี่
แม่ค้าตาดีก็เลยแวะ ลุงพลอุดหนุนทุกร้านดูพุงดิ กินทุกร้านเลยมากับลุงพล
ยังไม่คลอดยังไม่คลอด ท้องยังไม่คลอด
ใช่ครับมาลุงพลดูเดินกินทุกร้านเลยดูดิ
ตั้งแต่ตั้งเข้าไป
ของผมยังไม่มีเลย ฮะ โอ้ ครับครับ
การ เป็นคนรักเอาเบาสู้ สามานะทำตน ช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนรวมแต่ทุกสุขไม่สนใจ ขอบคุณทีมงานลุงพลด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านม่วงนะฮะ
คอยบอกว่าไม่ใช่ลุงพลคอยก็บอกเจ้า
เตือนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมหนูคิดคำหนึ่ง ถึงบัวลอย วันหนึ่งมีเสียงปืนคำรามบัวลอยเหยียบน้ำมาในเตพาไป ยังละเมอห่วงว่าใครเป็นอะไรคือคำพูดสุดท้ายของชายชื่อบัวลอย ตั้งแต่วันนั้นยังวันนี้แสงตะเกียงลิบหลีที่บ้านไร่ปลายดอยไม่มีชายคนที่ชื่อบัวลอยความเหงา คอยครอบคลุม สวัสดีเสียเปิ้ลด้วยนะครับ
สากใหญ่ครกใหญ่ด้วย ลุงครกใหญ่สากใหญ่ คิวยาวเหรอป้า
ต่อต้องต่อแถวไงมันหลายคิวแล้วง่วงนอนแล้ว
โอ้โห อืม ลุงพลลุงพล
ครับครับ
ป้าแตน เอฟ ซี เรียก
ผมกำลังจะชี้เลยนี่ป้าแตน ไม่ใช่
แกล้งยายอยู่เรื่อยเลย อืม ไม่ใช่หรอกคนชอบแกล้งชอบแกล้งแม่
อย่าทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
ไปเลยค่ะใครจะถ่ายเข้าไปเลยค่ะ เอากล้องหนูมาก็ได้ลูกกล้องหนูอยู่ไหน เอากล้องหนูถ่าย เอากล้องหนูไปถ่ายใหม่ ไปไปยื่นใหม่นะ น้องเขาจะถ่าย
บอกให้นอนเลยผมก็นอนที่บ้าน
ป้าจะกินตำกล้วยแต่ว่าคิวยาว ไป
ถามเขา
เป็นไร
ขายที่ไหนถ้ามีใครกิน
ฮะ
ไปถามเขาว่ากลางวันขายที่ไหน จะได้ไปซื้อวันหลังได้ หลังย่างร้อนๆเลยคุณผู้ชม
น้องแม่ดาก็จะซื้อข้าวจี่ ข้าวจี่ ยี่สิบบาทได้กี่อัน
อร่อยร้านนี้
นี่นะคะ เอาข้าวจี่
นี่แหละข้าวจี่
อันนี้ขายอยู่ตลาดบ้านม่วงไหมนี่
ใช่เขาขายในตลาดบ้านม่วงนั่นแหละ ร้อนเขาจะนุ่มนิ่มมากอันนี้ไม่แข็ง
แล้วก็น่าอร่อยนะ
เพราะผมกินประจำ
ขายตลาดบ้านม่วงทางเข้าตลาด ในถนนน่ะ
บ้านใหญ่มากเลยค่ะ
เอาเลยเอาเอาใครจะกิน
ยายจ่ายแล้ว
จ่ายยัง
จ่ายแล้วยี่สิบบาทของยาย ฮะ กลัวไม่ทันกลัวไม่ได้กินก็เลยรีบจ่าย
ไม่ทันหรอกเพราะเราจะไปแล้ว
ก็นั่นแหละก็นี่ไงมันถูกแล้วยายจ่ายแล้ว เปิดแปะอ้าวรีบไปเถ ใช่หรอ ได้ยังของยายอ่ะ อันนี้อันนี้ไม่เอานะ อันนี้ไม่เอามันดำอันนี้ไม่เอานะมันดำ จ๋าเอานี้ ซุกปลาเล่านะไข่ซุกปลาเล่า มันกับบ้านซุก มันไม่สุกมันจะเละ เอาเอาไม่หนีบเห็นมานี่ข่อยเฮ็ดเอง โอ้ยเห็นบอลบ้านสุกเห็นบอ
มูนมาใหม่
เขาลื้อนี่ข่อยก็ไม่ได้เบิ่งยานวัดสูได้เขาวนมาใหม่ เอา ลูกชิ้นเอาเอาหมูหมูเอาทั้งหมดเลย เอาทั้งหมดถือเอาทั้งหมดนี่
ขี้เกียจถือ
อืม
หมูจริงเหรอ
ร้อนของแท้
คาราบาว
ติดแดง เพลงนี่ติดแดงแล้วแหละ ติดแดง
ติดแดง
โอ้
ย้อนแสงนะ
มีแต่เด็กวัยรุ่นชอบถ่ายรูปกับลุง เด็กวัยรุ่นชอบลุงพลมาก